ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปลาสเวกัสแล้วนะคะแต่เราก็จะมาทำอาหารทานกันก่อนนะคะ มีใบโหระพานะคะ พริกหยวกซอยนะเจ้า มะเขือพวงค่ะพวงจริงๆค่ะนี่ของจริงค่ะ แล้วก็เนื้อไก่นะคะนี่ อีกอย่างหนึ่งก็คือ หน่อไม้ดองนะคะนี่จ้ะเพิ่งต้มเสร็จนะคะโอเคค่ะ นี่ค่ะเครื่องแกงเผ็ดนะคะแน่นๆอ่ะใบโหระพาลงมาอยู่ในลูก ผู้สนับสนุนหลักนะคะ Target ค่ะอยู่ข้างหลัง มาเข้าครัวบ้านเขาเราเก่งๆค่ะ
เก่งทำไม
พริกเผ็ดมากไหมพริกแกงเนี้ย
ไม่เคยลองสักที
โอเค ทุกคนชอบพริกแกงเวอร์เวอร์
เจ๊ต่อก็เดี๋ยวทิ้งเลยนะ
อะไรนะคะเอาทิ้งเลยจ้ะ ค่ะเราผัดพริกแกงนะคะ เดี๋ยวมา ค่ะต่อไปนะคะพี่พิมใส่เนื้อไก่นะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะไม่มี สูตรดิฉัน เราก็จะโรยเครื่องปรุงต่างๆนานาลงไป ผัดไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ ให้เนื้อไก่สุกค่ะเดี๋ยววีโอจะนานเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนกิน ค่ะก็จะ ไฟไม่ค่อยแรงนะคะเบาๆค่ะ ค่ะต่อไปนะคะพี่พิมก็จะใส่นี่เลยจ้ะ สวยงามมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าตะกี้ปีกไก่กับน้องไก่หายไปไหนใส่ไมโครเวฟมาค่ะต่อไปค่ะใส่หน่อไม้ดองเลยนะคะ ต้องแซ่บต้องเปรี้ยวเดี๋ยวเราไปต้มออกแล้วค่ะตรงนี้นะคะ นี่ค่ะเราใส่หน่อไม้ดองลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำการคนนะคะ stir ไปเรื่อยๆนะคะ ผัดมันไปเรื่อยๆค่ะ stir นะคะ ค่ะต่อไปก็นางเอกนะคะโหระพาค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็โหระพาลงเลยนะจ๊ะโอเคจ้าง่ายๆนี่ค่ะ HD เลยนะจ๊ะ 4K ค่ะ คิดถึงครัวคุณภีมใช่ไหมคะ เป็นไงคะน่าทานไหมคะคนหรืออาหารคะ หน้าชามอุ้ยไม่ใช่ค่ะหน้าจานหรือว่าหน้ากู